ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม AA กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ID เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง 3 เท่าตัวเลย ซึ่งตัว MVP อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย เอาละแล้ววันนี้ก็จะมาสอน AFK Dungeon ใหม่ของอัปเดต Last Stand ที่เป็น Fire Force ซึ่งเป็นดันที่โคตรเดือดกว่าจะหาทีม AFK ได้ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เข้าเรื่องเลยแล้วกัน หลักๆทีมที่จะใช้นี่แหละตามด้านล่างโกคูโซจิรูอ่ะเปิดโซให้ดูด้วย นี่ นี่ นี่โทจิโร่นี่จะใส่โซเป็นระยะหรือ damage ก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นระยะ ส่วนโกฮังก็จะใส่โซ damage ก็ได้หรือระยะก็ได้ ส่วนไอดอลก็อยู่แล้วโซเงิน และถ้าเราไม่มีตัวพวกนี้หาอะไรแทนได้บ้าง นี่ list ไว้แล้ว ถ้าใครอ่านไม่ทันก็ pause ดูได้ว่าอะไรเป็นยังไง หรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์บอกได้ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งตอนที่อัดคลิปนี้ไม่ไหวแล้วง่วง ก็ถ้าในคลิปพูดหรืออธิบายอะไรไปฟังไม่เข้าใจก็ทำใจแล้วกัน แล้วก็คอมเมนต์มาถามแล้วกันโอเคนะ พยายามตอบให้หมดทุกคอมเมนต์โอเคเรียบร้อยเลยลงแล้วได้อะไร ลงได้ตัวชู ไม่รู้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ ไม่เคยดู Fire Force การันตี 40 รอบ แล้วก็ได้ของพวกนี้เหมือน dungeon ซองจินวูเลยเหมือนกัน แต่นรกกว่า ยากกว่า ถ้า AFK ยากกว่า แต่ค่าเล่นมือง่ายๆเลย ง่ายกว่าซองจินวูอีกส่วนของแลกอะไรได้บ้างเยอะแยะ เหมือนซองจินวูเป๊ะ มีเพอไว้แลกก็คุ้มมาก ควรฟาร์มเหรียญไว้ ควร แล้วก็บางตัวอาจจะเก่ง ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ใครเขารีวิวไปถึงไหนละ ตอนที่ทำคลิปนี้คือเกมเพิ่งไปอัปเดตมาได้ 4-5 ชั่วโมง debuff บอกไว้ก่อนว่าถ้าเล่นทีมตามนี้ให้เลือกตามนี้เลย Nullifier กับ Weakness แค่นะสองอันนี้ หรือถ้าใครจะเลือกเป็นอย่างอื่น ก็ลองดูว่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่า มีให้เลือกสองทางคือไม่ weak ก็ดู หรือไม่ก็ Bleed แต่ถ้าที่ลองมาNullify กับ weak คือดีที่สุดละ เพราะว่าทีมเราไม่มีตัว Full AOE นอกจากโทชิโร่แต่มันไม่ได้สำคัญอะไรอยู่ละแล้วก็ถ้าเลือกมากกว่านี้ไม่รู้ผ่านไหม แต่ค่าไว้ชัวร์2อัน ผ่านแน่นอนเพราะลองมาแล้ว แล้วก็ถ้าไม่มีตัวเหมือนเดิมไอ้กอกลับไปตอนตะกี้ใหม่ เดี๋ยวอธิบายปุ๊บให้ฟังทีละปุ๊บเลยแล้วกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะอ่ะก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์บอกไว้แล้วว่าอะไรผ่านยังไง มันก็ยังมี comp อื่นๆที่สามารถใช้ได้อีก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหน เพราะเท่าที่ลองมา comp นี้ แทบจะการันตี100%เลย อาจจะมี 90%อาจจะมีแบบ โดน debuff ของแบบอะไรเงี้ย ปุ่มเราจะใช้ทั้งหมด 23 ปุ่ม ก็เริ่มแรกเลยเป็นไอดอลวาง 1 2 3 วางตรงไหนก็ได้จริงๆอ่ะ ตรงโซนด้านบนอ่ะ แล้วก็ 4 4 5 6มุมนี้เราต้องสังเกตกันดีๆนะ เพราะมันต้องวางซ้อนกันแบบละเอียดมากแบบพยายาม วางให้มันแบบเรียกไงอ่ะ เราต้องลองขยับขยับวางกันดูนะ ว่ามันเป็นบุกที่เล็กมากๆ ต้องใช้ความละเอียดอ่อนนิดนึงอ่ะ แล้วก็ 4 5 6 จะเป็นตรงนี้เดี๋ยวจะพยายามซูมภาพให้แล้วกัน แต่มันน่าจะแตกละอ่ะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น 7 ต้องวางโทชิโร่ก่อนนะตัว โทชิโร่จำเป็นต้องวางก่อน ไม่งั้นมันจะตัดตัว wave แรกไม่ได้ แล้วเราก็จะแพ้ ถ้าเราแพ้ขึ้นมาก็ซวย ก็ไม่ผ่าน แล้วก็ปุ่มที่ 7 8 9 เป็นวางโกฮังวางไว้หน้าสุดเลย โกฮังนี่ก็ต้องมีเหมือนกัน เป็นตัวสำคัญเลย แล้วก็ 10 เป็นซองจินวู 11 12 เป็นวาง อย่างซ้ายจากโทชิโร่มาหน่อย แล้วก็หน้าต่อไป 13 เป็นโกฮู 14 15 ก็คือวาง ถ้ามุมที่เห็นมันไม่ตรงเพราะว่ามันจะมีหินก่อนเนี่ยมันจะมีหิน พอหิน spawn ปุ๊บ มุมเราอะในการวางมันจะไม่ตรงเลยทันที ซึ่งอันนี้ไม่น่าใช่เป็นปัญหาแล้วเพราะเราจะวางทุกตัวได้เสร็จก่อนที่หินมันจะเกิดแน่นอนอยู่แล้วก็ภาวนาอย่าให้มันได้ลบตัวเราแล้วกัน ถ้าเราโดนลบตัวก็ซวย แต่เท่าที่ลอง AFK มา 5-6 ตาก็ไม่แทบจะไม่เคยโดนลบตัวเลยนะ ก็อยู่ที่ดวงไป โอเค แล้วก็ 13 14 15 วางโกคูเสร็จแล้ว ปุ่ม 16 เป็น Unit Manager Unit Manager เสร็จปุ๊บ 17 18 19 เป็นอัปเกรด อันนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก วางตรงไหนก็อยากวางเลย ส่วนปุ่ม 21 22 อาจจะละเอียดอ่อนนิดนึง ปุ่ม 20 วางให้ตรงกับ 17 20 ให้วางให้ตรงกับ 17 นะ เพราะว่าเวลาเราวางเรามีแค่ 5 ตัวใช่ไหม มันก็จะเป็น 2 แถวเป็น 2 แถวนะ มันก็จะไม่สามารถกดอัพโกคูได้ ปุ่ม 21 เราเลยต้องมาวางตรงขวาสุดของการอัพของโกคูนี่ แล้วมันจะปะแล่มปะแล่มได้นิดนึงปะแล่มปะแล่มวางได้นิดหน่อย แล้วปุ่ม 22 ก็เหมือนกันเลย เหมือนกับปุ่ม 21 เพราะเนี่ยเราลองดู นี่ปุ๊บ อ่ะพอวาง 6 ตัวปุ๊บ ปุ่ม 21 มันก็จะสามารถอัพได้ทั้งตัวโกคูแล้วก็ซองจินวูก่อนหน้านี้ อ่ะ มันจะอัพได้ครบทุกตัว 6 ตัว พอดีเป๊ะ แล้วก็ปุ่ม 23 เป็น replay จบแล้วแค่นี้เลย แต่เงื่อนไขมีอาจจะมีเยอะหน่อยนะสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครที่จะ AFK ซึ่งบอกก่อนเลยว่าการ AFK เป็นอะไรที่ยากมากด่านนี้ยากกว่าด่าน Dungeon Solo Leveling อีก ก็ทำใจถ้าใครไม่ไหวก็เล่นมือซะ เล่นมือก็ใช้ทีมอะไรก็ได้ได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นทีมนี้ เล่นมือคือยังไงก็ผ่านแน่นอน ถอดสมองเล่นยังได้เลยด่านนี้ง่ายมากแต่ค่า AFK ต้องตามนี้เป๊ะๆโอเคนะถ้าไม่มีตัวก็ลองหาอะไรมาใช้แทนอย่างที่บอกไป มีตัวพวกนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะการันตีผ่านหรือเปล่า จบเรียบร้อยแล้วก็ปุ่ม 23 กดรีเนี่ยพอมีโทชิโร่ปุ๊บมันจะทำ boost damage ง่ายๆตีตายเลย โอเคสรุปอีกทีก็คือโซประมาณนี้เนี่ยโกคู damage ซองจินวูก็ใส่ของซองจินวูส่วนอันนี้จะใส่เป็นโซ damage ระยะก็ได้อันนี้ก็ damage ระยะก็ได้ ส่วนไอดอลโซเงินเหมือนเดิม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามได้ ส่วน หลักก็พยายามอ่านอันนี้ให้เข้าใจแล้วกันนะถ้าไม่เข้าใจก็ เหมือนเดิมคอมเมนต์ถามได้ บอกเลยว่า dungeon นี้ทรหดมาก ถ้า AFK วงเล็บถ้า AFK นะแต่ถ้าเล่นมือยังไงก็ผ่านชิวๆไม่ต้องปวดหัวเลยแน่นอน ก็อย่าไปลืมฟาร์มกันนะจ๊ะเพราะว่าก็เหมือนกับซองจินวูเลยได้คุ้มมาก มีทั้ง pearl ให้แลก shard ให้แลก stat ให้แลก แทบไปทุกอย่างให้เธอแล้วในดันนี้ โคตรคุ้มอย่าลืมไปฟาร์มกันเยอะๆ ถ้าใครขี้เกียจก็นั่นแหละ AFK ตามนั้นบุยบุย